สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Doc Plant นะคะ วันนี้เราจะมาติดตามกันว่าหลังจากที่เราได้ไปซื้อต้นไม้คือ Monstera Albo นะคะ สองต้นนี้มาจากพี่เคนภูภูมิแล้ว วันนี้เราเพิ่งกลับมาถึงบ้านนะคะ ที่ต่างจังหวัดเราใส่น้องอบถุงมา แล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่นะคะ พันรากน้องไว้เพื่อให้รากน้องเนี่ยยังมีความชุ่มชื้นเนาะใบน้องก็ยังค่อนข้างอยู่ดีอยู่มีไหม้ขอบๆอยู่บ้าง
นิดหน่อยนะคะ
ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาชำน้องกันนะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้นะคะก็จะประกอบไปด้วยดินภูเขาไฟค่ะ ดินเผาค่ะ เพอร์ไลท์และ vermiculite ค่ะ peat moss ค่ะ และน้ำยาเร่งราก บี วัน ค่ะ
อันนี้ก็ผสมตามข้างขวดเลยนะคะ บี วัน อันนี้ก็ใช้ หกสิบถึงหนึ่งร้อยซีซี
ผสมน้ำประมาณ ยี่สิบ ลิตรนะคะ
อันนี้เราก็ได้ผสมน้ำยาเร่งราก บี วัน ไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
ก็ก่อนที่เราจะปักชำรากน้องนะ เราก็สามารถแกะกระดาษทิชชู่ออกได้
ได้เลยนะคะ อันนี้ก็เห็นว่ารากก็จะยังมีความเขียวขจีไม่แห้งเหี่ยวไปเนาะ
แล้วก็อันนี้ก็อย่าลืมทาปูนแดงไว้ตรงนี้นะคะ ตรงบริเวณที่น้องโดนตัดไปเพื่อไม่ให้น้องเนี่ยมีการเน่าง่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะแช่น้ำยา บี วัน แล้วก็รอทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
ที่เรารอ
เอาโป้นะคะ แช่น้ำยา บี วัน จนครบครึ่งชั่วโมง ตอนนี้เราก็จะมาผสมดินกันก่อนนะคะ นะคะ ก็เป็นดินที่เราเทมารวมๆกันแล้วเหลือแค่คนให้เข้ากันนะคะ เพื่อความว่องไวรวดเร็ว อันนี้ก็จะมีดินภูเขาไฟส่วนหนึ่ง
แล้วก็เพอร์ไลท์ vermiculite นะคะ แล้วก็จะมีกากมะพร้าวสับนะ แล้วก็จะมี peat moss นะคะ หรือว่าถ้าใครมี sphagnum moss นะ ก็ใช้ sphagnum moss แทน หรือว่าจะผสมไปด้วยกันเลยอีกทีนึงก็ได้
ส่วนผสมที่เราใช้เยอะที่สุดนะคะ ก็คือกาบมะพร้าวสับนะคะ ไม่มีอะไรมากไปกว่าราคาถูกที่สุดแล้วค่ะ เอาละค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาผสมส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ
อันนี้ก็คือวัสดุปลูกของเรานะคะ หลังจากที่ผสมเสร็จแล้วนะคะ
ก็ดูดีเลยทีเดียวนะ
ทีนี้เราก็ได้ตากน้องเอาไว้แล้วนะคะ หลังจากที่แช่น้ำยา บี วัน เอาไว้แล้ว สามสิบ นาทีเนาะ ทีนี้ก็จะถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือการเอาน้องเนี่ยจุ่มลงไป <laughs> ก็คือปลูกลงไปในวัสดุปลูกที่เราได้เตรียมไว้แล้วนะคะ เทคนิคก็คือการที่เราจะปลูกเนี่ยก็พยายามให้ลำต้นน้องนะคะ อยู่บนดินนะ ส่วนที่อยู่ใต้ดินหรือว่าใต้วัสดุปลูกเนี่ยก็ควรจะเป็นส่วนของอ่ารากเท่านั้นนะคะ นี่นะคะจืดอ่ะ อันนี้เราก็เสร็จสิ้นไปแล้วหนึ่งยอดนะคะ กับน้องออโป ออโปนางฟ้าของเราสวยมากเลย เดี๋ยวเราก็จะไปทำการรดน้ำต้นไม้นะ ว้ายมาที่อันนี้กันก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้กระถางถัดไปเนื่องจากกระถางหมด แล้วก็ วัสดุปลูกดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพอร์ไลท์ vermiculite อะไรพวกนี้ก็หมดหมดเลย เหลือ peat moss อยู่ก้นๆกระถางนะ แล้วก็เหลือแต่กาบมะพร้าวสับนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะถือโอกาสนี้มาทำการทดลองกันเลยว่ากาบมะพร้าวสับวัสดุบ้านๆของเราราคาไม่แพงเลยนะคะ จะสู้วัสดุปลูกดีๆ ราคาแพงๆได้หรือเปล่านะคะ แล้วเดี๋ยววันหลังเราจะมาอัปเดตกันนะคะ ว่าผลการปลูกระหว่างสองต้นนี้การใช้วัสดุปลูกทั้งสองแบบนี้นะคะ มีผลที่ได้ต่างกันยังไงนะคะ
เรากำลังผสมดินกันนะคะ เราจะมาพูดถึงการชำมอนสเตอร่าให้ฟังกันนะคะ ว่ามีกี่
จริงๆการชำมอนสเตอร่านะคะ มันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยชำใส่วัสดุปลูกนะ ส่วนวัสดุปลูกจะเป็นอะไรก็อย่างที่เราบอกกันไปแล้วเนาะ อันที่สองนะคะก็คือการชำมอนสเตอร่าใส่น้ำเปล่านะคะ อาจจะใส่น้ำยาเร่งรากลงไปนิดนึง แล้วก็แช่น้ำไว้เฉยๆเลยนะ ถ้าหากว่าแช่น้ำเนี่ยก็ไม่ต้องอบก็ได้ แต่ถ้าหากว่าใส่วัสดุปลูกเนี่ย บางคนก็บอกว่าอบดีกว่า แต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่จำเป็นทั้งคู่นะคะ ทั้งสองวิธีคืออบก็ได้ไม่อบก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็ต้องคอยดูเขาแหละว่าเขามี ปฏิกิริยาเป็นไง ถ้าหากว่าใบนั้นเริ่มเริ่มแบบเหี่ยวเหี่ยวคอเริ่มตกนะ เขาก็อาจจะไม่ไหว แล้วก็อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีก่อนนะคะ อ่ะทีนี้เราก็มาผสมตัวดินปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาตัวต้นไม้ของเรานะคะ ใส่เข้าไป ก็ระวังอย่าให้รากเขาแบบ บาดเจ็บล้มตายนะ อ่าอันนี้ก็คือจุดที่สำคัญที่สุดนะ ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อย โอ้อันนี้หนัก ร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรดน้ำนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาบอกอีกทีว่าเราอบไม่อบนะสำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ เจอกัน อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย